นานแล้วหนุ่มบึงกาฬไม่ได้บ่าวบึงกาฬไม่ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวนะครับ วันนี้อากาศ ดีมากๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมคนก็เยอะเลย วันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวตลาดไทยลาวนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่เลยนี่เลย เราจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไป ดู ลึกๆเลยครับตอนนี้ คนเยอะครับ อากาศตอนเช้าๆนี่โอ้โห กำลังอุ่นพอดีเลยนะครับ คนก็ออกมากระจายกันนี่เลยโอ้คนแน่นเลยครับท่านผู้ชมครับ คนแน่นเลยตลาด ไทยลาว วันนี้วันอังคารนะครับ อังคารที่ 25 นะครับ พฤศจิกายน 2568 นะครับ โอ้แดดจ้าเลยครับท่านผู้ชมนี่เลยนี่เลย เดินไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมก็ดู ข้าวดูของพ่อค้าแม่ขายอะไรมาขายกันบ้างนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินกันทั้งนั้นเลยของอยู่ของกินกันนะครับ <laughs> เสื้อผ้าอาภรณ์ก็มีครับ แต่ว่าน้อยกว่าของกินนะ ของกินจะเยอะกว่าคนเกิดมาก็ต้องกินกันนะครับ ถ้าเป็นอากาศไม่หนาวนี่โอ้โหโคตรร้อนเลย แต่อันนี้อากาศหนาวก็พอดีเลยนะครับพระอาทิตย์ส่องแสงมาทำให้อบอุ่นโอ้อบอุ่นอย่างมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนโอ้ถ้าแดดอย่างนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะร้อนมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าหนาว เลยอากาศก็ทำให้อากาศอุ่นนะ ถ้าไม่มีแสงแดดนะโอ้โคตรหนาวเลยนะครับเป็นการหนาวสุดๆเลย นี่วันที่เท่าไหร่นะพรุ่งนี้นะครับ11นะ ถ้ายอดภูนะมันไม่ต้องพูดถึงนะครับต่ำกว่า11แล้วนะ แต่ที่ราบทั่วๆไป10 11นะครับแต่ยอดภูน่าจะ5 6 7องศานะ ภูชอบภูวัวภูลังกานะครับ แต่ใครมาเที่ยวก็เตรียมเสื้อหนาวนะเสื้อหนาวมาหนาๆเลยนะครับ เมืองบึงกาฬเนี่ยหนาวมากๆเลย อันนี้จะเป็นพวกนุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับ ของใช้ต่างๆก็มีนะครับนี่เลย เสื้อผ้าอาภรณ์นะครับ กางเกงขายาวตัวละ 100 เสื้อกันหนาวตัวละ 200 300 ก็มีนะ เห็นมีคนซื้อกันอยู่นะครับ หน้าหนาวแล้วต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆ เอาไว้ก่อนนะครับ ส้มเขียวหวานก็กิโลละ 20 บาทนะครับ แตงโมก็ใส่ถุงเอาไว้สามลูกนะครับ 20 บาทก็มีนะครับ โอ้ สนุก ราคาไม่แพงนะครับ ตลาดไม่แพงเลยนะครับ ตลาดก็ใช้ได้ ราคาไม่แพง ดูแล้วของมันไม่แพงนะครับ อยู่ของกินแล้วก็แถบนี้จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าจากประเทศลาวกันนะครับ อ่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าตรงไหนที่มีบัตรกระบอกอะนะ ใช่เลย มาจากเมืองลาวนะ พ่อค้าแม่ขาย อากาศดีมากๆ เลยครับ พอแสงแดดมาก็อากาศดี อุ่นขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีแดดเนี่ย โอ้ หนาวนะครับ หนาวมากเลยอะ ตลาดขี่เร็วไม่ได้นะรถ ซาเล้งห้ามเข้าว่าอย่างนี้นะ เห็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเขาห้ามอยู่นะ ไม่ให้ซาเล้งสามล้อเข้าไป แต่ว่ามอไซค์เข้าไปได้อยู่ มอไซค์ จักรยานสองล้อเข้าได้นะครับ เข้าตลาดนะ คนเยอะนะ วันนี้คนเยอะนะครับ พ่อค้าแม่ขายให้ลูกค้าเยอะไปนิดเลย ขายได้นะครับ นานแล้วไม่ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวตลาด วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวนะครับ จังหวัดบึงกาฬ ตลาดนัดไทยลาว จังหวัดบึงกาฬมันจะมีอยู่สองที่นะ หนึ่งที่ไหนนะ เออ ไม่ใช่ อันนั้นจะที่ปากคาดไม่มีอะนะ อันนั้นจะอยู่ที่ไหนอะ โพนแพง อยู่รัตนะโน่น ของจังหวัดหนองคายโน่น ไม่ใช่ของจังหวัดบึงกาฬนะครับ จังหวัดบึงกาฬก็มีที่เดียวนะ พอจะใกล้ปีใหม่ก็คนก็เริ่มคึกคักแล้วนะครับ นี่เลย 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 พ่อค้าแม่ค้ามาจากฝั่งประเทศลาว ขายได้นะ ขายไม่ได้ก็คงไม่มา ขายได้นะ ทุกอาทิตย์เลย ทุกนัดเลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าจากฝั่งลาว ของอยู่ของกินนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ